ไปปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนเก่าๆแรกๆอ่ะอ่าจะไปปฏิสัมพันธ์แบบพิมพ์เลขหนึ่งมาอ่ามีเพื่อนนะ เพื่อนเก่าๆท่านน่ะ รู้ไหม ผมนะ ผมไปปฏิสัมพันธ์ใหม่เลยผมก็ไปอ่าอะไรไปแชร์เพื่อนเก่า เขามานะ เขาเริ่มละเขาเริ่มโอ้ไอมอนเหรอโอ้เดี๋ยวนี้คลิปเยอะมากเลยเขาถามแล้วโอ้คลิปเยอะมากเลย เมื่อก่อนอ่ะ TikTok ยังไม่นำส่งไงเขานำส่งไปไม่ถึงอ่ะนะเห็นไหมเราต้องเป็นคนอาสานำส่งแทนเลยดีไม่ดีแชร์ไปเยอะเนาะเพื่อนเก่าๆตั้งแต่คนที่หนึ่งสองสามสี่คนที่ร้อยสองร้อยสามร้อยสี่ร้อยที่พันเอาให้หมด ปูพรมไปหมดเลยขยันแล้วเข้าไปท่านไหนที่เขามี feedback กลับมาท่านก็ต้องไปเอาเวลาตรงนี้ไปไปเขาเรียกว่าไปทักทาย ทำไปสักสามวันติดๆกันน่ะ นะทำต่อเนื่องไปสักสามวันติดๆกันคุยกับคนเนี้ยสมมติว่าคนนี้เขาเริ่มมี feedback กลับปุ๊บเนี่ยท่านก็ไปติดไปคุยเขาสักสามวันติดต่อกัน ยังไงเขาก็จะกลับมาและจะมาหาท่านเองเออจะมาคุยกับท่านเอง อันนี้คือเคล็ดลับนะเคล็ดลับในการที่หาเอาเพื่อนใน ติดตามเรานี่เนี่ยเพื่อนเก่าเราเนี่ย ให้ฟื้นขึ้นมามีปฏิสัมพันธ์กับเราใหม่ นะทิ้งเพื่อนนะ ใครบอกอ่ะไม่ทิ้งเพื่อนนะทุกคนนะไม่ทิ้งเพื่อนนะเออเพื่อนเก่าๆนะ เพื่อนใหม่ก็เอาเพื่อนเก่าก็เอาเอาด้วยกันทั้งเพื่อนเก่าทั้งเพื่อนใหม่นะ เราจะได้มีอะไรมีปฏิสัมพันธ์จะมีคนมาอะไร <coughs> มากดใจให้เรามาคอมเมนต์ให้เรานะแรกๆเขาอาจจะยังไม่กล้าที่จะมาคอมเมนต์ให้เราเนาะช่วงแรกเขาอาจจะมาแค่กดใจเราก่อนเพื่ออะไรอย่างเชิงเอ้ยคนนี้เป็นไงมั่ง เป็นเนาะจริงๆนะเราต้องไปเนาะเออค่อยๆสร้างค่อยๆเสริมเนาะจนกว่าเขาจะเริ่มมาเออเขามาอยู่ในช่องเรา ค่อยๆอาทิตย์ละคนยังดีเลยถ้าไม่ได้ไม่ได้ก็อาทิตย์ละคนสองคนตั้งเป้าไว้เลย อันนี้ไปตั้งเป้าหมายไว้เลยนะ เดือนนี้จะเอาเพื่อนเก่าๆเนี่ยเอามาอยู่ในในอะไรมาคอมเมนต์คุยกันน่ะเออตั้งเป้าหมายไว้เลยจะเอาเท่าไหร่และท่านจะมีผู้ติดตามมีปฏิสัมพันธ์น่ะ แล้วมันจะเริ่มเพิ่ม engagement มันจะสร้างเรื่องของ engagement ท่านและมันมีผลเรื่องของไวรัล แล้ว TikTok เขาก็จะมาดูเราอีกเออเฮ้ยมันมีเพื่อนปฏิสัมพันธ์นี่ว่าเฮ้ยท่านสะสมไว้นะแล้ว TikTok เขาจะดันออกไปเลยนี่ ไวรัลมันก็จะมีโอกาสที่เกิดเร็วอ่ะ ทำตลาดเชิงรุก อันนี้เขาเรียกว่าเชิงรุกนะที่ผมพูดนี่คือเชิงรุกอย่าลืมนะ ไม่ต้องไปตั้งรับ รอให้ TikTok ทำไม่ต้องละทำเองเลยเอาให้มาเยอะๆพอมันเยอะๆ TikTok ก็จะเห็นโอ้ ช่องคุณนี่มีคุณภาพ เออช่องนี้มีคุณภาพนี่เขาก็จะเอาช่องคุณน่ะ ดันออกไปเลยมันก็จะเกิดไวรัลเทคนิคนะสำคัญเนาะอย่าลืมเพื่อนเก่าเนาะทุกท่านอ่า นี่คือ ทัศนคติ attitude กับเพื่อนเพื่อนเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่นะอย่าลืมนะอันที่สองคือ attitude attitude กับใครกับบริษัทกับ TikTok เห็นไหม ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น ท่านอาจจะมีเผลอไปทำผิดกฎแล้วแต่เนาะอาจจะโยนกล่องของขวัญหรือจะไปทำอะไรผิดพลาดไปพูดอะไรที่มันท่านไม่แบบ ลืมตัวเลยอาจจะเออมันผิดกฎ เมื่อไหร่จะมีคำอะไรเข้ามาเตือนท่านท่านต้องระมัดระวังแล้วท่านบอกทำใจเลยว่าโอ้อย่างนี้มีมีอะไรเราจะทำผิดกฎ อ่าผิดกฎอาจจะนำส่งมันช้าไปหรืออะไรเนี่ยท่านไม่ต้องไปหงุดหงิด นั่นคือแสดงว่าท่านมีอะไรบางสิ่งบางอย่างที่ TikTok เขากำลังสแกนอยู่เหมือนผม ผมมาส่ง ยิงออกคลิปไปประมาณหนึ่งทุ่มนะกว่าจะนำส่งสี่ทุ่มอ่ะเชื่อไม่เชื่อ เออมาข้อที่สาม อ่ามีทัศนคติอ่านะทัศนคติกันกับอาจารย์หรือโค้ชดีกันหรือยัง <laughs> ดีกันไหมนะ <laughs> สำคัญ เวลาโค้ชครูบาอาจารย์อาจจะมีการเขาเรียกโคชชิ่ง มันมีภาษาบางอย่างอาจจะมีเขาแบบชมติชมอ่ะเคยได้ยินนะเคยได้เคยโดนเนาะชมติชมมันจะมีอาการอีโก้เราอ่ะจะเกิดขึ้นแล้วเราจะมีอาการแบบไง ไม่ชอบอ่ะสมองเราไม่ค่อยชอบคำติอ่ะจริงจริงบางทีอาจารย์หรือโค้ชอาจารย์อาจจะตำหนิท่านหรืออะไรแล้วแต่เราต้องรับฟัง รับฟังไว้ก่อนนะรับฟังก่อนแล้วไปแก้ไข อ่าตัวนี้สำคัญต้องมีอะไรเรียก ปรับความอารมณ์ของเรานะให้มีความเออ หลงโอ้ชอบดีแล้วเราจะได้ปรับปรุงแล้วเราพยายามใหม่สิ่งที่อาจารย์หรือโค้ชบอกเตือนท่านน่ะสำคัญนะเอาไปปรับปรุงแล้วก็ดูหาลู่ทางเอ๊ะ คลิปบางคลิปทำไมมีอาจจะมียอดวิวหกร้อยยอดวิวพันอ่ะมันเกิดจากอะไรเนี่ยท่านลองไปวิเคราะห์ในคลิปของท่านว่าเอ๊ะทำไมเอ๊ะคลิปอันเนี้ยมันทำไมมีวิวเยอะเนี่ยต้องไปดูแล้วเอามาปรับแก้ว่า จะโพสเวลาไหนคลิปมันมีเนื้อหาคอนเทนต์แบบไหนทำไมมีคนวิวเยอะขนาดเนี้ยอันนี้คือสำคัญเนาะและบางอย่าง ทำไมคนนอกห้องเข้ามาดูมันน้อยจังอ่ะคนในห้องในห้องยังมีอาจจะสี่ห้าคนสิบคนโอเคอยู่แต่นอกห้องทำไมน้อยจังอ่ะ